มืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ที่ทะลึ่งจะไปยึดที่ดินทหารเอามาแจกแล้วอ้างว่าเป็นฝีมือของพวกเขาเพื่อจะทำการปฏิวัติประชาชนเพื่อให้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับกองทัพเรือเกี่ยวข้องกับกองทัพบกนะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับนะ เขากำลังขมึนตึงเกลียวมีการพยายามเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบัน นะครับพิธาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็เรียกร้องให้ เพื่อไทยต้องทำการปฏิรูปสถาบันที่ผ่านมาก็จะมีการเล่นงานกองทัพเรือนะครับด้วยการยกเลิกซื้อเรือดำน้ำแต่ถูกสอนมวยจากจีน
กำแพงภูเขากองความกล้าหาญ อันเป็นเกียรติยศสูงสุดของทหารทั้งปวง สูงสุดของทหารทั้งปวง
แต่ตกผลึกแน่นอนก็คือมีความจำเป็นต้องมีเรือดำน้ำ
แต่
ก็อยากให้กองทัพเรือได้มี แต่จะมีวิธีไหนเป็นเรืออะไรเครื่องยนต์ที่ไหนเนี่ยคงดูไปอีกระยะหนึ่งซึ่งประกอบกับเรื่อง ข้อวินิจฉัยของอัยการด้วย
ไม่ได้ผูกมัดว่าจะต้องเป็นเรือดำน้ำจีนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ดูรอดูไอ้
อ่า
คำวินิจฉัยของอัยการ
ค่ะ
ถ้าคำวินิจฉัยออกมาให้ผูกมัด ข้อตกลงมีผลบังคับแล้ว
อืม
ยกเลิกไม่ได้อันนี้ก็ต้องเป็นตามนั้น
อืม
แต่ถ้าบอกว่ายกเลิกได้ ทบทวนได้อะไรเงี้ยก็มาดูกันอีกที
เริ่มต้นจากโรมก่อน โรม เขาไปตรวจสอบ นะกองทัพบก ปรากฏว่าผู้บัญชาการกองทัพบกก่อนที่จะมาเจอเขาให้พากรรมาธิการไปสวนสนาม เสร็จเรียบร้อยให้ ไปแสดงความเคารพต่อทหารที่เสียชีวิตจากสงคราม โดนสอนมวยยกที่หนึ่งละ อ๋อจะไม่เล่นงานทหารอ๋อก็ไปเคารพทหารก่อน นะที่เขาเสียสละเพื่อประเทศชาติ จะได้รู้สำนึกนี่ทหารก็แสบนะผู้บัญชาการทหารบกนี่คนนี้แสบนะครับ สอง นะครับสุทินตอนแรกก็จะเลิกซื้อเรือดำน้ำไปเจรจากับจีนไป กับเศรษฐาไปเจรจากับจีนในการประชุมเอเปกตกลงจะซื้อเรือฟรีเกต ผมบอกวอนหาเรื่อง นะผู้บัญชาการกองทัพเรือออกมายืนยันว่าทำไม่ได้ และส่งเรื่อง ไปให้ทางอัยการสูงสุดพิจารณาว่ากฎหมายมันทำไม่ได้ ปรากฏว่าไงฮะ คราวนี้ กลับตลปัดหมด จีนเล่นงานประเทศไทยยกเลิก นะฮะเที่ยวบินที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทย 8,600 เที่ยว ไม่ให้วีซ่าพิเศษสำหรับคนไทย ที่เดินทางไปเที่ยวประเทศจีนแต่ให้มาเลเซียให้ไป8ประเทศแต่ไม่ให้ประเทศไทย นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมาคราวนี้ ท่าทีก็เปลี่ยนแปลงไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะสุทินก็เปลี่ยนแปลงไปสงสัยจะต้องดำเนินการต่อแต่ไปไปมามาก็มีความจำเป็นจะต้องซื้อเรือดำน้ำ เห็นไหม ตอนปราศัยไม่ได้จะยกเลิกเรือดำน้ำ เอาเงินจากเรือดำน้ำ 12,000 ล้านมาแจกประชาชน พอถึงเวลาจริงๆเขาทำกันมาแล้ว นะฮะ 2-3 ปีพอเรือดำน้ำใช้เวลาซื้อ10 กว่าปีกว่าจะได้มา เขาดำเนินการมา4 ปี 5 ปี จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วจะไปยกเลิกเขาแล้วจะเปลี่ยนเป็นเรือฟรีเกตเพราะไม่พอใจ ที่จีนไม่สามารถ ส่ง เครื่องยนต์ของเยอรมนีได้ซึ่งเครื่องยนต์ที่ว่าของเยอรมนีก็ผลิตในประเทศจีนนั่นแหละ นะแต่ เยอรมนีไม่ยอมให้ใช้โลโก้ นะครับไม่ยอมให้ใช้รุ่นนี้เพราะเป็นลิขสิทธิ์ของเยอรมนี เยอรมนีไม่ต้องการให้จีนขายเรือดำน้ำให้กับประเทศไทยแค่นั้นแหละ คนที่อยู่เบื้องหลังคือสหรัฐอเมริกา นะครับผลักดันให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเพราะเขากำลังสู้กันระหว่างสหรัฐอเมริกากับ จีนอยู่ นะครับ สิ่งที่เห็นตอนนี้ คืออะไร การต่างประเทศพังเลย พอจีนบีบมาแบบนี้ทั้งเรื่องวีซ่า ทั้งเรื่องของ เที่ยวบินนะสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะสิ่งที่ตามมาต้องยอมต้องกลับไปซื้อดำน้ำไปไปมาบอก อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ กองทัพเรือต้องมีเรือดำน้ำจะซื้อจากไหนก็ต้องมีเรือดำน้ำ <laughs> เห็นไหมเพราะอะไรรอบๆประเทศอะของไทยเนี่ยก็มีกันหมดแล้ว ไทยยังไม่มีเลย สั่งซื้อมา 4-5 ปีจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ใช่สั่งวันนี้แล้วได้วันนี้นะโอ้ยก็ใช้เวลา3-10 ปีก็จะฝึกจะซ้อมทำท่าเรือนำลงนำเรือก็ทำไปหมดแล้วไง จะไปยกเลิกโครงการเขาทั้งหมด ของนักการเมือง เห็นไหมฮะทำไม่ได้ ทหารกำลังเล่นงานเชิงยุทธการ กองทัพบกเล่นงานโลมสอนมวย ถ้าเวลาโดนอะไรขึ้นมาโลมมาโดนก่อน โดนดีเข้าห้องเย็น นะครับ เข้าห้องเย็นไม่พอคราวนี้หนักกว่าเดิมนะที่ผ่านมาเข้าไปกักไว้ เอาไว้ในค่ายทหารแต่คราวนี้คงไม่กักค่ายทหารคงต้องไปกักไม่ในคุกนะฮะ คงจะหนักกว่าเดิม ถ้าถึงเวลา แต่ที่น่าสนใจคือรัฐมนตรีกลาโหมคราวนี้มาจากพลเรือน จะไปแข่งการทหารบอกโอ้จะทำยังไงโอ้เดี๋ยวผมตามรัฐมนตรีสั่งอ่ะ คอยดูด้วยกันผมบอกแล้วไงทหารก็ไม่ยอม เป็นไงฮะ สุดท้ายเรือดำน้ำก็จำเป็นต้องซื้อ <laughs> ไม่ซื้อก็ไม่ได้ ไปแก้จะไปผ่านสภาผิดต่อกฎหมายสภาไปผ่านให้สภาผ่านให้ยกเลิกลองผ่านสภาคนไหนลองผ่านนี่ติดคุกคอยดูดิ นะฮะติดคุก จะไปให้มีมติอะไรติดคุกลองดูดิฮะติดคุกหนักด้วยใครไปโหวตให้ผ่านแล้วผ่านขึ้นมาติดคุก ฟันธงได้เลย นี่คือบทเรียนของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่กำลังได้บทเรียน ทหารเขาไม่ยอมทหารเขาฮึม นะ ไม่ว่าจะเป็นโรมไม่ว่าจะเป็นสุทินไม่ว่าจะเป็นทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐากำลังโดนดีจากทั้งกองทัพบก และกองทัพเรือรวมทั้งตำรวจด้วยที่เขาวางกลยุทธ์ไว้ล้อม พวกนักการเมือง เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ที่ทะลึ่งจะไปยึดที่ดินทหารเอามาแจกแล้วอ้างว่าเป็นฝีมือของพวกเขาเพื่อจะทำการปฏิวัติประชาชนเพื่อให้มีอำนาจสูงสุดในการปกครอง นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล